ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเจอกันบ่อย เกร็ดก่อนเกมลิเวอร์พูลรับมือนอริชสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการที่รู้ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกเขาตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปและนั่นเริ่มจากวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ที่หงส์แดงมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับนอริชซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ แม้ว่าปัจจุบันชื่อชั้นของทั้งสองทีมจะถือว่าห่างกันเยอะมากแต่พวกเขาก็ถือเป็นคู่แข่งที่มีประวัติระหว่างกันโชกโชนในระดับหนึ่งมาดูกันสักหน่อยว่าเกมนี้มีเกร็ดอะไรที่น่าสนใจบ้าง การเจอกันเอง ด้วยความที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีสภาพดีกว่าบานเบอร์ ทำให้มันไม่น่าแปลกใจเลยที่ในการเจอกัน สิบแปด นัดหลังสุดของทุกรายการนั้นลิเวอร์พูลไม่เคยเป็นฝ่ายแพ้เลยแบ่งเป็นการชนะ สิบหก เกมกับเสมอ สอง หน ทำให้นี่ถือเป็นคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ติดต่อกันยาวนานที่สุดในปัจจุบัน นอกจากนี้กับการเจอกันในเกม เอฟ เอ คัพ สาม หนหลังสุดนั้นนอริชก็คือทีมที่เป็นฝ่ายตกรอบทั้งหมดโดยครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้ที่พวกเขาดวลกันในถ้วย เอฟ เอ คัพคือการแข่งรอบ ห้า เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนั่นต่างกับการเจอกันในถ้วย เอฟ เอ คัพ สาม หนแรกระหว่างทั้งคู่ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง อย่างสิ้นเชิงเพราะตอนนั้นนอริชเป็นฝ่ายผ่านลิเวอร์พูลได้ทั้งหมด การเจอกับทีมจากคนละลีก สิบสอง ครั้งหลังสุดที่ลิเวอร์พูลดวลกับทีมที่มาจากลีกที่ต่ำกว่าพวกเขาในถ้วย เอฟ เอ คัพนั้นหงส์แดงมักจะไม่พลาดเพราะพวกเขาเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบได้ถึง สิบเอ็ด หนเลยทีเดียว ครั้งเดียวที่ทำไม่สำเร็จคือตอนเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่พวกเขาแพ้วูฟแฮมตัน หนึ่งต่อสอง คารังแอนฟิลด์ ในทางตรงกันข้าม สิบสอง เกมหลังสุดที่นอริชลงเล่น เอฟ เอ คัพในฐานะที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดและต้องเจอกับทีมจากลีกสูงสุดนั้นพวกเขาไม่เคยผ่านเข้ารอบได้แม้แต่หนเดียวโดยครั้งสุดท้ายที่นกขมิ้นเหลืองอ่อนล้มยักษ์ได้นั้นต้องย้อนไปถึงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ที่เอาชนะสโต๊กซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ในแอนฟิลด์ไม่ค่อยรุ่งปกติแล้วเมื่อทีมไหนก็ตามที่ได้เล่นในบ้านก็มักจะมีผลงานที่โดดเด่นโดยเฉพาะหากทีมเจ้าถิ่นเป็นทีมจากลีกสูงสุดขณะที่คู่แข่งมาจากลีกที่ต่ำกว่าแล้วนั้นมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าบ้านจะถูกมองว่าควรจะเข้ารอบได้แบบสบายๆอย่างไรก็ตามในเกม เอฟ เอ คัพ แปด นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลได้ต้อนรับทีมที่มาจากลีกระดับสองนั้นพวกเขากลับเก็บชัยชนะได้แค่สองเกมโดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอสองหนกับการแพ้สี่นัดขณะที่สี่นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านในเกม เอฟ เอ คัพนั้นมันก็เกิดจากน้ำมือของทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพสามหนเลยทีเดียว ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่ากัปตันเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยืนยันผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูลต่างรู้สึกตกใจและเสียใจ ที่เจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจอำลาสโมสรไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ แต่เชื่อว่าทีมนี้มีความแข็งแกร่งมากพอทั้งสภาพทีมและจิตใจ พวกเขาจะไม่เป็นอะไร แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับ เพราะผู้จัดการทีมมีความหมายอย่างมากสำหรับเรา ต่อผม ต่อทุกๆคน ต่อสโมสร และต่อทั้งพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่าแบบนั้นแต่การตัดสินใจของเขาในครั้งนี้เขาต้องทำเพื่อเขาและครอบครัว และมันเป็นเรื่องที่ยากเสมอที่จะยอมรับได้ และมันก็ยากสำหรับเราทุกๆคน ใช่เขาบอกเราเป็นการส่วนตัว และเราทุกคนก็อยู่ด้วยกัน แต่อย่างที่ผมบอกไปมันยากที่จะทำใจยอมรับ แต่กรอบความคิดของเราทุกคนตอนนี้ก็คือการมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันที่เหลือในฤดูกาลนี้ เรายังมีเป้าหมายอีกมากที่ต้องทำให้สำเร็จในปีนี้ และทำไมเราไม่จบฤดูกาลให้ดีที่สุด และมาร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จนั้นให้กับบอสของเราล่ะ เราทุกคนต้องการประสบความสำเร็จอย่างมาก และทัศนคตินั้นมีอยู่แล้วตั้งแต่ปรีซีซั่นแล้ว และนั่นไม่เปลี่ยนแปลง มันอาจจะทำให้คุณมีแรงผลักดันพิเศษในการทำสิ่งนั้นเป็นพิเศษมากขึ้น หลังคล็อปประกาศลาออก หรืออาจจะสนุกไปกับมันมากขึ้นอีกหน่อยด้วยกัน และทำให้ช่วงสุดท้ายของฤดูกาลกลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด สุดท้ายของผู้จัดการทีมที่สโมสรแห่งนี้ ทำให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาเคยมีมา นั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่น และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงทำให้มันเป็นเรื่องปกติแบบเดิม เพราะเราทำมันมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลนี้กันแล้ว เชื่อว่ามันจะเป็นแบบที่ฟานได้บอกเลยว่า ณ ตอนนี้แม้จะมีการเสียใจและตกใจก็ตาม แต่ทุกคนสงบมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเขามุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น ที่จะประสบความสำเร็จกับผู้จัดการทีม ที่พวกเขารักมากที่สุด เป็นฤดูกาลสุดท้าย น่าสนใจว่าจากนี้เราจะได้เห็นว่านักเตะมุ่งมั่นเพื่อคล็อปมากแค่ไหน ไปจนจบฤดูกาลนี้เลยนะครับ บิลลี่โฮแกนสนทนาถึงการตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์ บิลลี่โฮแกน ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลได้สนทนาถึงการตัดสินใจของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของหงส์แดงเมื่อจบฤดูกาลปัจจุบัน คล็อปป์ได้ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ว่าเขาจะออกจากทีมไปหลังจากการนำสโมสรผ่านช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หมายความว่าช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของเขาจะมาถึงตอนจบกับช่วงเวลาเกือบๆเก้าปีหลังจากการแต่งตั้งของเขาเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า หลังจากนั้นโฮแกนได้เข้าร่วมกับคล็อปป์สำหรับการแถลงข่าวพิเศษที่ศูนย์ฝึกซ้อมแอ็กซ่าดูคำตอบของ ซี อี โอ ในการตอบคำถามต่างๆที่ผู้สื่อข่าวสอบถามเขาได้ที่นี่ บิลลี่ขอสอบถามคุณจากมุมมองของบอร์ดจะได้ไหมนี่คือช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างไรเนื่องจากคุณกำลังจะสูญเสียบุคคลซึ่งมีช่วงเวลา เก้า ปีที่ยอดเยี่ยมกับคุณ ผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องยากในการจะระบุออกมาเป็นคำพูดว่ามันสำคัญอย่างไร ผมคิดว่าเมื่อเจอร์เก้นเข้ามาอยู่กับเราเมื่อปี สองพันสิบห้า เขาเคยพูดถึงการจากสโมสรไปในตำแหน่งที่ดีกว่าที่เขาได้ค้นพบมัน และผมคิดว่าหากคุณมองไปยังตำแหน่งซึ่งเราอยู่กัน ณ ตอนนี้เปรียบเทียบกับตอนที่เขาเข้ามาอยู่กับเรา ไม่มีข้อสงสัยอย่างแท้จริงว่าเขาได้ทำแบบนั้น อย่างที่เขาเพิ่งจะบอกไป เขาจะอยู่ที่นี่อีกหลายเดือน จากมุมมองของเราแน่นอนว่าข่าวที่ออกมามันจะเป็นเรื่องน่าเศร้า ขณะที่ผมแน่ใจว่ากองเชียร์หลายๆคนของเราจะแชร์อารมณ์ความรู้สึกนั้นร่วมกัน เขากับผมมีการพูดคุยกันมากมายตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และผมคิดว่าครั้งแรกที่เรามีการคุยกัน เกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาจากมุมมองในแง่ของอาชีพ และจากมุมมองในแง่ของโดยส่วนตัวก็ด้วย เราผ่านการทำงานเคียงข้างกันมาสำหรับช่วงเวลาเกือบๆเก้าปี และผมสามารถจะเห็นจากมุมมองของผม จากการที่รู้จักกับเขาในแบบที่ผมรู้จัก ว่านี่คือการตัดสินใจที่เขาคิดมาแล้ว และเขานั้นรู้สึกโล่งใจกับมันอย่างแท้จริง และเขาเชื่อมั่นในมัน เมื่อเพื่อนร่วมงานของคุณ และเพื่อนของคุณมายังการตัดสินใจเช่นนั้น หลังจากนั้นมันคือบางสิ่งที่คุณจะต้องให้การสนับสนุน และให้ความเคารพ คุณรู้สึกประหลาดใจไหม ใช่แน่นอน แต่ในเวลาเดียวกัน ผมคิดว่าเขาบอกในวิดีโอที่ออกมาก่อนหน้านี้ ว่าสิ่งนี้เกี่ยวกับวิธีการที่ทุกคนมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอก แต่งานมากมายและความกดดันอย่างที่เขาบอกไป เขาทำสิ่งนี้มา ยี่สิบสี่ ปี ดังนั้นมีความประหลาดใจในแง่มุมหนึ่ง แต่ผมเข้าใจมันเช่นกัน อย่างที่ผมได้บอกไป แน่นอนว่ามันเป็นวันที่น่าเศร้า แต่มันยังเป็นวันที่มอบเครดิตให้กับเจอร์เก้นด้วย เขามายังการตัดสินใจที่เขาต้องการ จะให้โอกาสกับสโมสรในการผ่านสิ่งที่จะเป็นกระบวนการที่มีความเหมาะสม และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่จะทำเลย หากว่าข่าวนี้ไม่ถูกเปิดเผยออกไปสู่สาธารณะ เราจะผ่านกระบวนการนั้นไปได้ อย่างที่เราเคยทำมาในอดีต กระบวนการเดียวกับที่นำเจอร์เก้นมาอยู่กับเราเมื่อเกือบเกือบเก้าปีก่อน และนั่นคือบางสิ่งที่เราจะทำกันภายใน อย่างที่เจอร์เก้นได้บอกไป สิ่งนั้นจะทำร่วมกับหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ เจ้าของทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไมค์กอร์ดอน จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น เมื่อเราไปถึงตำแหน่งซึ่งเรามีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งนั้น หลังจากนั้นเราจะสามารถพูดถึงมันในช่วงเวลานั้นได้ แต่มันจะไม่ใช่บางสิ่งที่เป็นการให้ความเห็นอย่างต่อเนื่อง ที่สโมสรแห่งนี้ เราชอบที่จะดำเนินการสิ่งนั้น เมื่อเราพร้อมที่จะพูดถึงสิ่งต่างๆมากกว่า เราจะทำและจนกว่าจะถึงจุดนั้น เราจะไม่ทำ และเราจะไม่พูดถึงคนอื่นๆ และเราจะไม่ไปยังการเล่นเกมทายชื่อ นี่คือการประกาศที่เจอร์เก้นกับเรามีการทำกันขึ้นมาอย่างแท้จริง และหลังจากวันนี้เราจะโฟกัสกับฤดูกาลที่อยู่ตรงหน้า และโอกาสที่เรามี และกับการแข่งขันกับ สี่ การแข่งขัน และทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึงสองพันยี่สิบสี่ เป็นบางสิ่งที่กองเชียร์สามารถจะมองย้อนกลับมาด้วยความสุข ในแง่ของกระบวนการของการแทนที่เจอร์เก้น คุณมีกำหนดการของเวลาวางเอาไว้หรือไม่ คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นก่อนจะจบฤดูกาลหรือไม่ หรือคุณต้องให้ความเคารพทีมที่จะต้องทำสิ่งที่จะต้องทำก่อนที่ฤดูกาลจบหรือไม่ และฉันรู้ว่าคุณจะไม่เอ่ยชื่อที่นี่ แต่คุณมีเป้าหมายอยู่ในความคิดสำหรับคนที่จะมารับช่วงต่อที่ดีมากๆแล้วหรือไม่ ผมเข้าใจคำถามนะ ผมคิดว่าจากมุมมองของเรา ผมจะไม่ต้องการสร้างความคาดหวัง สิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่านี่คือกระบวนการที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ อย่างที่ผมได้บอกไป มันคือกระบวนการที่เราเคยผ่านกันมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา วิธีการที่เราดำเนินการกันในฐานะสโมสรฟุตบอล คือการทำให้แน่ใจว่าเราได้มองไปยังทุกๆความรู้ ทุกๆข้อมูล เราทำการตรวจสอบวิเคราะห์สถานะของเราเป็นอย่างดีแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำการตัดสินใจ และเราจะมีการประกาศออกมาในช่วงเวลานั้น ผมเข้าใจคำถาม แต่ผมไม่สามารถจะกำหนดไทม์ไลน์เกี่ยวกับมันได้ มันจะดำเนินการอยู่เบื้องหลัง และคุณสามารถจะแน่ใจได้ว่าเราจะทำทุกๆสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ อย่างที่เจอร์เก้นบอก ในการตัดสินใจอย่างถูกต้องเพื่ออนาคตของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ นั่นคือวิธีการที่เราดำเนินการกันมาโดยตลอด และนั่นคือวิธีการที่เราจะดำเนินการผ่านกระบวนการนี้ไป แต่ในเวลาเดียวกัน มันจะไม่ใช่การทำให้เสียสมาธิ สิ่งนี้คือการทำให้แน่ใจว่าฤดูกาลนี้จะยังคงดำเนินต่อไป และทีมสามารถจะโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ผมได้บอกไป เมื่อเรามีบางสิ่งที่จะบอก เราจะมีบางสิ่งให้บอกณจุดนั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ